สวัสดีครับผมคลิปนี้จะพามาดูความสวยงามที่มาพร้อมกับความสูญเสียนะครับจุดที่ผมยืนอยู่นี้คือจุดเหนือสุดถัดมาจากสวนของผมนะครับอันนี้เป็นสวนของญาติๆกันเมื่อก่อนที่ตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่ห้วยนะครับมันไม่ใช่ทางน้ำแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้เกิดน้ำหลากเข้ามามันก็เลยกลายเป็นห้วยไปโดยปริยายซึ่งเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับแต่ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังก็คือข้อผิดพลาดของคนที่มีที่ดินติดข้างห้วยหนองคองบึงนะครับก็คือเมื่อก่อนจุดนี้เนี่ยมันจะมีต้นไม้ข้างริมน้ำข้างห้วยนะครับแต่ปรากฏว่าเจ้าของที่เนี่ย เขาต้องการใช้พื้นที่เยอะ เขาก็เลยไปตัดไม้ข้างตลิ่งลำธารข้างห้วยตรงนี้ออก แล้วก็มาทำพืชไร่ปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังประมาณนี้แหละโดยที่ไม่คาดคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่น้ำหลากนะครับที่ผมอยู่มันจะเป็นสายน้ำที่มาจากภูเขาปีไหนถ้าฝนตกหนักมันก็จะมีน้ำหลากเข้ามาทุกปีแรกๆมันก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับแต่ตกมาปีนี้ฝนมันดีจัดมันมีพายุเข้าก็เลย ทำให้ น้ำที่หลากมาเนี่ยมันมีปริมาณที่สูงนะครับมันก็เลยไปทำลายพืชผลทางการเกษตร เพราะว่ามันไม่มีอะไรต้านอย่างที่บอกไปจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตามข้างห้วยพวกนี้เนี่ยมันจะมีป่าธรรมชาตินะครับ สักประมาณ สองถึงสามเมตรรอบเลยมันจะเป็นกำแพงต้านน้ำไว้ได้น้ำก็จะไหลไปตามทางที่เข้าไปนะครับแต่พอไปเอาต้นไม้ออกกระแสน้ำที่รุนแรงเนี่ยมันก็สามารถไหลผ่านได้ไวนะครับจนทำให้เป็นแอ่งเหมือนที่เห็นนี่เลยน่าจะสักประมาณ หนึ่งงานนะครับตรงนี้แต่ก่อนเป็นผืนดินซึ่งถูกเที่ยวถางเข้ามาเพื่อทำเป็นสวนแต่ในสวนผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะปลูกไว้ข้างตลิ่งนะครับก็คือไม่ทำลายต้นไม้ที่อยู่ข้างตลิ่งลำธารเพราะว่ามันจะเป็นปราการป้องกันตลิ่งพังด้วย แล้วก็ป้องกันน้ำเซาะตลิ่งด้วยก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้แค่จะมาเล่าให้ฟังมาแชร์แนวคิดบางอย่างนะครับถ้าเรามีที่ที่ติดตลิ่งข้างห้วยลำธารเนี่ยเราควรปลูกต้นไม้เสริมนะครับอย่าไปตัดเด็ดขาดถ้าตัดออกทางน้ำที่ไปตามปกติมันก็สามารถไปได้ทุกที่เพราะไม่มีกำแพงกั้นแค่นั้นเองพืชที่ผมแนะนำมากที่สุดก็คือไผ่นะครับเพราะว่าฤดูน้ำหลากมันไม่ได้เป็นทุกปีมันไม่หนักทุกปีไผ่เป็นพืชที่โตไวครับ แค่ปีเดียวก็เริ่มเห็นผลรากกระจายตัวได้ไวมากแล้วก็เกาะยึดตลิ่งลำธารได้ดีมากทำให้สามารถรักษาพื้นดินสามารถรักษาที่ของเราที่อยู่ติดข้างห้วยลำธารได้นะครับก็ถือว่านำมาเล่าให้ฟังครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากอย่าลืมหาไผ่มาติดสวนไว้โดยเฉพาะใครที่มีพื้นที่แบบนี้นะครับและที่สำคัญอย่าไปทำลายต้นไม้ที่อยู่ข้างห้วยในที่ของเราเป็นอันขาดนะครับเดี๋ยวจะเสียใจภายหลังขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับผม